มงคลชีวิตข้อที่ 20 มชฺชปานา จ สญฺญโม สำรวมจากการดื่มน้ำเมา กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มัชชะหมายถึงของเมาทั่วไป ทั้งที่เป็นของแห้งและเป็นน้ำ เป็นของเสพติดให้โทษ การสำรวมจากการดื่มน้ำเมาก็คือการรักษาตัวไว้ให้ไม่เป็นทาสของยาเสพติดให้โทษ เหตุสำคัญประการหนึ่งซึ่งทำให้บุคคลผู้จัดว่าเป็นสุภาพชน สามารถประพฤติทุจริตได้ ก็คือจากการดื่มน้ำเมา ด้วยเหตุนั้นในศีลห้าจึงห้ามการดื่มสุราเมรัยเอาไว้ด้วย การดื่มน้ำเมาเป็นฐานแห่งความประมาท เป็นเหตุให้ประกอบการทุจริต นอกจากนั้นในสิงคาโลวาทสูตร แสดงโทษของการดื่มน้ำเมาไว้6ประการ ดังนี้ 1. เป็นเหตุให้เสียทรัพย์ 2. เป็นเหตุก่อการทะเลาะวิวาท 3. เป็นบ่อเกิดแห่งโรค 4. เป็นเหตุให้เสียชื่อเสียง 5. เป็นเหตุให้ไม่รู้จักอาย ไม่รู้จักการปิดบังความลับ และข้อ 6 เป็นเหตุให้ทอนกำลังปัญญาลง การดื่มน้ำเมา คือสุราเมรัยมีโทษดังนี้ ผู้มีปัญญานั้นไม่พึงจะกระทำเป็นอย่างยิ่ง การเสียทรัพย์เสียไปโดยเหตุไม่เพียงพอที่จะเป็นของน่าเสีย อันว่าทรัพย์นั้นเป็นเครื่องแลกประโยชน์และความสุข แต่การเสียไปโดยทางการดื่มน้ำเมานั้นไม่ใช่เป็นการแลกประโยชน์และความสุข คนที่จะเห็นว่าเป็นอย่างนั้นก็เฉพาะแต่ผู้ตกอยู่ในอำนาจแห่งน้ำเมาแล้ว ทั้งทรัพย์ที่เสียไปนั้นจักชื่อว่าซื้อโทษอย่างอื่นอีกมาให้แก่ตน ประการที่สองเป็นเหตุก่อการทะเลาะวิวาท เป็นทางตัดความสามัคคี แต่คนบางพวกถือว่าเป็นทางเชื่อมความสามัคคีก็มี แต่เหตุไฉนจึงจะต้องเชื่อมด้วยทางนั้น ยังมีทางอื่นซึ่งดีกว่าเป็นอเนก แม้ในการทำลายความสามัคคี บางคนอาจจะแย้งว่า แม้ผู้ที่ไม่เมาก็ทะเลาะวิวาทกัน ถึงแตกร้าวก็มีอยู่มาก ขอแก้ว่าเหตุที่เกิดแก่ผู้ไม่เมา มักเกิดโดยสมควรที่จะเป็นตามวิสัยแห่งปุถุชน แต่ที่เกิดขึ้นแก่ผู้เมามักเกิดขึ้นโดยเหตุที่ไม่น่าจะเป็น ประการอื่นๆก็เห็นกันอยู่แล้วโดยมากเว้นแต่ว่าจะไม่วิจารณ์ ฝ่ายวิจารณ์ย่อมเล็งเห็น ในปัจจุบันนี้มีมหาประเทศที่ได้เล็งเห็นโทษแห่งการนี้ สู้เสียสละประโยชน์อันเป็นเศรษฐกรรมแห่งประเทศไม่น้อยเลย ทั้งป้องกันแม้ชาวต่างด้าวผู้เข้ามาอยู่ในประเทศไม่ให้ได้ช่องที่จะดื่มเป็นนิทัศนะอันงามอยู่ในพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงยกว่าการดื่มสุราเมรัยว่าเป็นนิจศีลสำหรับคฤหัสถ์ในมงคลสูตรนี้ทรงยกการสำรวมจากการดื่มน้ำเมาว่าเป็นฐานแห่งความเจริญ ความสำรวมในที่นี้หมายความว่าเว้นไปเลยทีเดียวไม่ใช่หมายความว่าทำแต่พอเหมาะพอควร อันเป็นทางพูดแห่งนักแก้ตัวว่าดื่มไปไม่ถึงกับเสียสติก็ยังจะพอดื่มได้ เหตุนั้นการสำรวมระมัดระวังงดเลิกการเสพของมึนเมามีสุราเมรัยเป็นต้น พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นมงคลความเจริญของชีวิตอีกประการหนึ่ง